วันนี้เราจะพามาดูทาวน์เฮาส์กันที่เมืองทองธานีกันนะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้ขนาด 25 ตารางวา เป็นแปลงหัวมุมเข้ามาดูข้างในกันเลย ด้านในก็จอดรถได้ 1-2 คันเลย เรียกว่าจอดกันได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องรบกวนใคร ภายในก็มีการตกแต่งใหม่ทาสีใหม่ทั้งภายในภายนอก ห้องรับแขกก็มีเพดานค่อนข้างสูงโปร่งโล่งสบายเลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูทางด้านหลังครัว ด้านหลังของครัวนะ เราก็มีพื้นที่ต่อเติมได้อีกลุเดินมาถึงที่จอดรถได้ด้วย ในส่วนของด้านหลังนี้นะ มีแท้งน้ำปั๊มน้ำให้เรียบร้อยเลย สามารถจะเพิ่มเติมในส่วนของครัวได้ภายหลัง เดินเข้ามาภายในกันนะ ในส่วนของระบบไฟระบบน้ำห้องน้ำด้านล่างนะ ก็มีให้สำหรับรองรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านของเราได้เลย ขึ้นมาชั้น 2 นะ ห้องน้ำเราก็มีการรีโนเวทใหม่ทั้งกระเบื้องผนังพื้น สุขภัณฑ์ต่างๆ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมด ในส่วนของชั้น 2 ก็มีห้องนอนใหญ่มากๆ เบิ่มๆเลย 2 ห้องนอนให้กับสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยนะ ชั้น 3 ก็มีถึง 3 ห้องนอนกับอีก 1 ห้องน้ำนะ แต่ละชั้นก็มีห้องน้ำในตัว เรียกว่ามีสมาชิกเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถอยู่กันได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว ซึ่งการรีโนเวทบ้านหลังนี้นะ เราทำใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะ พื้นแกรนิโต้ที่ภายในภายนอก ระบบน้ำระบบไฟ และบอกได้เลยว่าทำเลอยู่ในเมืองทองธานีมีทั้งรถไฟฟ้าด่วน เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ